สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างปุ๋ยนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คงเห็นแล้วนะครับ ที่ผมโยกโช้คหน้ารถคันนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันมีเสียงจากข้างในนี้นะครับ นี่นะครับ มันมีเสียงแล้วเสียงมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ ทีแรกนะครับของมันนะครับ ก็เป็นแกนเดิมๆไม่มีเสียงแบบนี้นะครับ แต่หลังจากที่ผมเปลี่ยนแกนโช้คหน้าใหม่นะครับ เนื่องจากว่าแกนของเดิมนั้นมันเป็นรอยแล้วก็น้ำมันรั่วซึมนะครับ แล้วแกนที่ใส่นี่นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นแกนแท้เป็นแกนเทียมทำเทียบขึ้นมานะครับ แล้วไม่รู้ว่ามันเกิดจากปัญหาอะไร ผมก็ ประกอบใส่เลยนะครับ ไม่ได้ตรวจเช็คนะครับว่ามันมีขนาดอะไรมันเท่ากันหรือเปล่า มันก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของผมส่วนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ตรวจเช็คตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรเทียมนะครับ บางทีมัน ทำมาไม่เหมือนเดิมนะครับทำให้เวลาเราประกอบไปแล้วมันมีปัญหานะครับ ทั้งๆที่ทีแรกนะครับ มันไม่ดังนะครับ เดี๋ยวมาดูแกนที่ถอดออกไปนะครับ นี่นะครับ ที่ผมถอดแล้วก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าอะไรนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ มัน มีรอยเยอะขนาดนี้เลยเห็นไหมครับนี่รอยตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยมาเลยเป็นรอยตลอดนะครับ นี่นะครับ เป็นรอยตามมดตลอด แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรอยเส้นๆเวลา น้ำมันยุบตัวโช้คยุบตัวก็น้ำมันก็จะซึมทำให้น้ำมันซึมตลอด แต่แกนตัวนี้นะครับ ใส่แล้วมันไม่มีเสียงอย่างนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้โช้คเดิมอยู่ยังไม่เปลี่ยนแกน ผมก็ลองขี่ลองอะไรแล้วไม่มีปัญหาอะไร แต่พอซื้อแกนมาใส่ใหม่ปุ๊บนะครับ ก็เกิดปัญหาแบบนี้เลยนะครับทำให้ยังส่งรถไม่ได้นะครับ เราต้อง เคลียร์ตัวนี้ให้มันจบก่อนนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามาแกะดูกันนะครับว่าอ่า ออกละมันจะ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เอามาวัด แกนกันทีละจุดเลยนะครับ นี่นะครับน้ำมันก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับนี่ยังไม่ดำเลย โอเค เทน้ำมันออกแล้วนะครับ ก็มา เทียบกันนะครับ มันก็ ความโตมันก็เท่ากันนะครับความโตเพราะว่าซีลนั้น มันใช้เบอร์เดียวกันเลยนะครับแล้วมันใส่แล้ว มันก็ แต่ที่ ผม สงสัยนะครับผมสงสัยตัวนี้กับตัวหัวตรงนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยเวลา มันขยับเนี่ยมัน มันเหมือนมันขยับตัวได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดู หัวนี้นะครับเนี่ยชุดตรงหัวข้างในตรงนี้มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับชุดอยู่ข้างด้านในตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองมาใช้เวอร์เนียลองจับดูนะครับนี่เป็นของใหม่อันนี้ของเก่านะครับเดี๋ยวจะ วัดดูว่า มันตรงกันไหม อ่า มันก็ขนาด ตรงนี้มันก็ขนาดเท่ากันนะครับ แล้วที่ผมเคยเจอนะครับ คือ บริเวณ ในรูตรงนี้นะครับมันไม่เท่ากันนะครับแต่เราจะ วัดยังไงนะครับเพราะเคยเจอนะครับรูไม่เท่ากัน แล้วไส้ในก็เป็นรอยนะครับเดี๋ยวลองดูแต่น็อตตัวนี้มันก็อันเดียวกันนะครับใส่ได้ นะมันก็ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวลองประกอบใส่เข้าไปใน ของเก่าดูนะครับแล้วก็ใส่สปริงแล้วก็กดโยกดูใหม่อย่างเมื่อกี้เนี่ยครับเมื่อกี้นี้ก็ใช้ ของใหม่นะครับ ลองดูว่าจะมีเสียงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมา ดูกันครับ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวลองโยกดูนะครับว่าเสียงมันจะเหมือน เมื่อกี้นี้หรือเปล่านะครับเมื่อกี้นี้มีเสียงนะครับ นี่ก็มีนะครับแต่มัน มันลื่นกว่านะครับเสียงมันน้อยกว่า อันนั้นนะครับอันนั้นมัน เหมือนมันมีเสียงคืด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 เสียงดังมากแล้วมันฝืดฝืดนะครับผมว่าปัญหานี้นะครับ น่าจะเกิดจาก ภายในด้านในนี้แล้วนะครับที่มันจะเป็นรอยตะเข็บนะครับถ้าเพื่อนๆมองดูดีๆนะครับมันจะเป็นรอยตะเข็บแล้วตะเข็บตรงนี้นะครับตัวที่ทำให้ แกนวาล์ว ตัวนี้นะครับเนี่ยมันเคลื่อนตัวไปสีแล้วถ้าเกิดว่า มัน ขัดมันก็จะทำให้เกิดเสียงดังแล้วก็ขยับตัวยากนะครับตรงจุดนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ อันเนี้ยคล่องกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวดูอันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่อันเก่านะครับอันใหม่นี่นะครับยังไม่เป็นรอย สปริงลงไปนะครับ ใส่บูทไปตัวหนึ่ง ขันน็อตนะครับ ปัญหานี้นะครับมัน ต้อง แก้ให้ดีที่สุดนะครับไม่งั้นก็จะ ไม่ได้นะครับเพราะว่าเปลี่ยนของใหม่แล้วยังเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันมีเสียงนะครับอันเนี้ย เนี่ยกดแล้วมันมีเสียงอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้เวลาเราขี่แล้วรำคาญก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะแก้ไขยังไงได้นะครับ ไว้ผมหาวิธีแก้ไขแล้วเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ มันจะมีขาวๆเห็นไหมครับนี่ขาวๆนี่เห็นไหมครับเนี่ย รอยที่มัน สึกหรอ มันสีนะครับไม่สึกหรอมันสี กับ ด้านในของนี่นะครับ นี่เป็น แกนโช้คนะครับนี่เนี่ยเห็นนะครับด้านในเนี่ยมันจะ เป็นรอยต่อแล้วก็เป็นร่อง ไม่ใช่เป็นร่องนะครับเป็นนูนขึ้นมาเยอะนะครับทำให้ เวลา แกนวาล์วตัวนี้นะครับ มันเคลื่อนที่นะครับมันก็มาสีนะครับเนี่ยมาสีทำให้เกิดเสียงแล้วก็ขยับตัว ยากนะครับทำให้เราคิดว่ามันหลวมนะครับ ท้ายที่จริงแล้วมันสีนะครับแต่ กับของเดิมนะครับ ตะเข็บนะครับมันน้อยกว่านะครับเห็นไหมครับเนี่ยตะเข็บอ่ะมันน้อยกว่า มันก็เลย ไม่ไม่โดนนะครับยิ่งไปปลายด้านล่างยิ่งตะเข็บจะ ไม่ค่อยมีนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับตะเข็บจะน้อยกว่าเป็นเส้นเล็กๆแต่อันเนี้ย มันกลายเป็น เส้น เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเอาดูชัดๆมันนี่นะครับเนี่ยมัน เส้นใหญ่นะครับเนี่ยมันเส้นใหญ่เลย เนี่ยอย่างเงี้ยมันเส้นใหญ่นูนขึ้นมาก็เลยทำให้มาสีนะครับ มีหน้าของเดิมเขาไม่ได้ใส่แหวนรีดน้ำมันตัวนี้มาให้นะครับแกนเทียมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมัน จะไม่ได้มาตรฐานแบบนี้นะครับยิ่งเป็นรถเก่าๆนะครับผมก็เจอมาเยอะแล้วนะครับไม่เหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีขายในท้องตลาดนั้นแกนเขาจะทำได้มาตรฐานนิดนึงนะครับเพราะว่าการแข่งขันมันสูงนะครับแต่พอมาเป็นรุ่นเก่าๆอย่างนี้นะครับก็จะเจองานแบบนี้นะครับไม่มี คิว ซี ไม่มีอะไรนะครับเราจะไม่บอกนะครับว่าแกนตัวนี้เป็นของอะไรยังไงแต่ก็แค่บอกให้เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ระวังตรงจุดนี้นะครับตรวจเช็คดูได้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าให้ดีนะครับแกะมองดูด้านในนี้ก่อนซื้อได้ก็ดีนะครับแต่ส่วนมากแล้วเราจะ ไม่ได้แกะดูนะครับเพราะว่าเราก็จะสั่งออนไลน์กันทั้งนั้นก็เลยทำให้เกิดปัญหาตรงนี้นะครับเราก็ต้องแก้ไขกันไปตามเนื้อผ้านะครับ เพราะของเดิมเขาก็คงจะฝืดติดอย่างนี้ก็เลย ไม่ใส่แหวนตัวนี้มานะครับหรือใส่แล้วแหวนก็ขาดหลุดหายไปก็เป็นไปได้นะครับคราวนี้เราก็มีวิธีเดียวเราก็ต้องมาแก้ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนแกนใหม่นะครับแต่ แกนใหม่ถ้าเกิดเป็นร้านเดิมก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราแก้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็ สรุปนะครับที่มันติดตรงนี้ผมก็ใช้วิธีเจียตรงนี้เอานะครับไม่รู้ว่าจะใช้วิธีอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราไปกลึงไปคว้านข้างในร่องนี้ให้มันเรียบนะครับที่มันมีปัญหานะครับก็จะ ยุ่งยากนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเอาเครื่องคว้านขนาดไหนที่แขนมันลึกและยาวขนาดนี้ได้นะครับถ้าไม่ใช่เป็น เจ้าของผู้ผลิตออกแบบเครื่องมือมาพิเศษก็คงจะทำไม่ได้นะครับตรงจุดนี้ก็เลยต้องแก้กันไปตามน้ำนะครับให้มันใช้งานได้แต่อาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ต้อง เป็นธรรมดานะครับเพราะว่า ระบบมันออกแบบมา แบบนี้แล้วแกนที่เราเปลี่ยนไปมันใช้ไม่ได้นะครับ นอกจากว่าหาเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ ผมแนะนำว่าหาซื้อมือสองใหม่ๆสวยๆดีกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเปลี่ยนใหม่ไปแล้วมันจะมีอะไรแล้วคราวนี้เวลาใส่นะครับ ก็จะ ต้องใส่ให้มันตรงรอยนะครับ ผมก็ทำ mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวมาโยกดูกันนะครับ ว่าอาการเสียงมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็จะ mark แต้มสีไว้นะครับ ว่ามันตรงกับประมาณตรงไหนมีรอยนะครับ แล้ว โยกดูนะครับ มัน มีเสียงน้อยลงนะครับ แล้วก็ มันลื่นขึ้นนะครับ มันลื่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเสียงมันจะ น้อยลงไม่มีเสียงขืดๆนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวประกอบใส่แกนแล้วเดี๋ยวไปทดสอบกันในกระบอกเลยดีกว่านะครับ ถ้าดูอย่างนี้อาจจะยังไม่รู้นะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องทำ mark นะครับ ให้มันตรงตำแหน่งเวลาใส่นะครับ เพราะว่าเราบากร่องให้มันพอดีนะครับนี่นะครับ เวลากดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เที่ยวนี้นะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่มีเสียงเลย ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวประกอบใส่รถนะครับ แล้วก็มาทดสอบที่รถกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองโยกดูกันครับ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ โช้คก็นุ่มขึ้นเยอะแล้วไม่ขัดแล้วนะครับ ก็โอเค นะครับ อาจจะลูกปืนคอนิดนึง เดี๋ยวปรับแต่งก็จะหายนะครับ แต่โช้คก็ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ แก้ปัญหาได้นะครับ ปัญหาก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เกิดจากแกนโช้คตัวนี้เป็นของเทียมนะครับ ไม่ได้มาตรฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นธรรมดาของของเทียมนะครับ ก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ว่าของเทียมยังไงก็เป็นของเทียมนะครับ ถ้าให้ดีก็ หา ของ แท้ดีกว่านะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะหายากแล้วนะครับ นอกจากว่าเอาโช้คเก่าญี่ปุ่นมานะครับ ก็ยังไงก็ต้อง ตรวจสอบอะไรกันนิดนึงก่อนประกอบนะครับ เคสนี้ผมพลาดเองไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก็เลยทำให้ต้องเสียเวลานะครับ ก็ไม่เป็นไรยังไงก็แก้ไขได้จบได้ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ